นี่ อันนี้ก็เป็นไมลีโอ ตัวนี้อิลุสมุ เห็นปุยปุยนี่ไหมนี่หน้าหนาวนี้ช่อดอกจะมาตามปุยปุยนี่แหละ ช่อดอกจะออกตามปุยนี่เลยนะคะ บางคนก็จะเรียกว่า แมมปุยหิมะ แต่ชื่อเขาก็คือแมมมิลาเลียอิลุสมุนะคะแล้วก็นี่ ขนแมวเห็นไหมคะ ออกดอกเก่งนะ ช่อมาเต็มเลย อันนี้เป็นเราอ้ายดอกชมพูนะคะ ส่วนตัวนี้บอมไบเซียนานะคะกอสองกอนี้บอมไบเซียนานะ อันนี้ลูกกอล์ฟญี่ปุ่นคุณ อันนี้ ริบูเทีย ตัวนี้ดอกสีส้มนะคะ แม่เม็ดพริกนะแม่เม็ดพริก เม็ดพริกตัวนี้ดอกขาวน่ารักนะคะ นี่ ถาดนี้ทั้งถาดนะนี่ดูทั้งถาด2 ปี ได้แค่นี้แหละ แม่ค้าเพาะเองนะคะถาดนี้แม่ค้าปลูกเองเพาะเองนะเพาะเมล็ดนะเป็นไม้เมล็ดทั้งถาดนี่มีดอกมาแล้วเห็นไหมคะ ลูกของพิงไดมอนด์ผสมกับ LB Hybrid เขาจะมีความแบบสีแบบแนวแบบ ชมพูแดงหน่อยๆแต่ว่าภูเขาจะมี ความแบบ LB นิดนึงบ้างทีๆหน่อยนะคะLB Hybrid นะ บวกกับ Pink Diamond อันนี้แมมลูกกอล์ฟอุ้ยตัวนี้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  บันเดียนัมนะทุกคนนี่อันนี้น่ารัก นะคะ ขนนกนะแมมขนนกพูมูซ่าแมมมิลาเลียพูมูซ่านะคะ อุ้ยดูสินี่ขนแมว น่ารักเนาะ อันนี้นี่ไปดูใกล้ๆตัวนั้น ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้อะที่มันจะมีลายแบบดอกผักบุ้งอะ อุ้ยทำไมฉันจำชื่อเธอไม่ได้มีคามิเน่นั่นคามิเน่อันนั้นคามิเน่ นะคะ โอ้นี่แมมนกฮูก นี่แมมมิลาเลียแมมนกฮูกนะนกฮูก ออกดอกแบบเป็นมงกุฎอย่างนี้แล้วนะคะนกฮูกไปต่อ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 มาดูตรงนี้สิ ว้าวนี่ไง นี่ไง แอสโตไฟตัมโอ้ย ขาดน้ำนะคะเดี๋ยววันนี้เราต้องรดน้ำแล้วแหละนี่แอสโตไฟตัมตัวนี้เป็นนูดัมนะคะนี่ตัวนี้ก็แอสโตไฟตัมแอสทิเลียสนะคะแม่ค้าผสมเนี่ยแหละพวกนี้แหละนี่มี แอสทิเลียสปลาดาวแม่ค้าผสมไอ้ลูกที่เราเห็นเมื่อกี้แม่ค้าคือผสมจากแอสทิเลียสตัวนี้นูดัมตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะคะแอสทิเลียสตัวนี้เป็นภูเหลี่ยมเลยนะทุกคนเฮ้ยรอยอะไร มีอะไรมากัดกินของเรา ไม่มีนะคะ ว้าว ว้าว อันนี้เป็นดงไม้ทะเลทรายนะทุกคนโอ้ยเรามาดูตรงนี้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 นะ คุณเห็นนี่ไหม มันขึ้นสมองไหม ตายปะเนี่ยไม่ตายนะ ว้าว ไป ต่อกัน ไปต่อกัน นี่อะไร อันนี้อะไร อันไหนที่นี่เราก็เก็บทิ้ง มีดอกชมพูด้วยนะ อันนี้เป็น LB Hybrid นะ ตรงนั้นก็เป็น LB Hybrid ดูสิ ว้าว มี พ่อเฒ่าสองคนยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้เป็นกีเซเล่ นี่นามิลาเลียกีเซเล่กอนี้สองกอเนี่ย นี่สั่งมาจากสิงคโปร์เลยนะ กีเซเล่เนี่ย คู่เนี้ยมาจากสิงคโปร์ เหลืออยู่แค่นั้นแหละนะคะ พอดีย้ายบ้านนะทุกคน น้องเพิ่งได้ ลงกระถางได้ไม่เท่าไหร่เองนะ ว้าว ดงทะเลทราย